เพื่อนๆทุกคนหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ กลับมาพบกันอีกนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องลูกแมวเจ็ดสี เรื่องราวจะเป็นของลูกแมวที่ตัวสีขาว ไม่มีชื่อเพราะเขาตัวสีขาว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แม่แมวเหมียวมีลูกแมวเจ็ดตัว แต่ ลูกๆทุกตัวมีหน้าตาและขนสีขาวเหมือนกันหมดเลยแล้วจะตั้งชื่อให้ลูกได้ยังไง ขอแป๊บนึงนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาเหมือนกันมาก ก็เลยตั้งชื่อไม่ได้ คิดได้ดังนั้นแม่แมวเหมียวจึงพาลูกๆออกเดินทางเพื่อไปขอสีและชื่อให้ลูกๆของเธอ เช้าวันต่อมาพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าแม่แมวเหมียวร้องทักด้วยความดีใจ พระอาทิตย์จ๋าช่วยทาสีและตั้งชื่อให้ลูกตัวแรกฉันได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะ ฉันจะทาสีแดงแล้วตั้งชื่อว่าอาทิตย์ ขอโทษทีนะคะ เหมียวเหมียว แม่แมวเหมียวขอบคุณพระอาทิตย์แล้วเดินทางต่อไป ค่ำแล้วแม่แมวเหมียวรับกับลูกจึงนอนพักผ่อน พระจันทร์ดวงโตกำลังส่องแสงนวลโอ้โหสวยจังเลย พระจันทร์จ๋าช่วยทาสีและตั้งชื่อลูกตัวที่สองให้ฉันได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะ ฉันจะทาสีเหลืองให้และตั้งชื่อว่าจันทร์ เหมียวเหมียวแม่เหมียวเหมียวขอบคุณพระจันทร์ก่อนหลับไป รุ่งเช้าอากาศแจ่มใสแม่แมวเหมียวพาลูกๆเดินไปตามทุ่งหญ้าดอกไม้สีชมพูกำลังพากันร้องเพลงอย่างร่าเริง ดอกไม้จ๋าเธอสวยจัง ช่วยทาสีและตั้งชื่อลูกตัวที่สามให้ฉันได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะ ฉันจะทาสีชมพูหวานหวานแล้วตั้งชื่อว่าอังคาร เหมียวเหมียวแม่แมวเหมียวขอบคุณดอกไม้และเดินทางต่อไป แม่ แมวเหมียวพาลูกๆเดินทางต่อจนถึงภูเขาลูกโตมีสีเขียวสะอาดตา ว้าว ที่นี่อากาศดีจังเลย ภูเขาจ๋า ช่วยทาสีและตั้งชื่อลูกตัว ที่สี่ให้ฉันได้ ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะ ฉันจะทาสีเขียวแล้วตั้งชื่อว่าพุธ เหมียวเหมียวแม่แมวเหมียวขอบคุณภูเขา และเดินทางต่อไป แม่แมวเหมียวพาลูกๆเดินทางจนเหนื่อย จึงนั่งพักใต้ต้นส้ม ซึ่งมีผลเต็มต้น โอ้โห ผลส้มสีสวยจังเลย ต้นส้มจ๋าช่วยทาสีและตั้ง ชื่อลูกตัวที่ห้าให้ฉันได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะ ฉันจะทาสีส้มแล้วตั้งชื่อว่าพฤหัสบดี เหมียวเหมียวแม่แมวเหมียวขอบคุณ ต้นส้มแล้วเดินทางต่อไป ลูกลูกมีชื่อห้าตัวแล้ว แม่ แมวเหมียวรู้สึก เหนื่อยจึงเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทาง เมฆก้อนโต ยิ้มให้ลูกแมวตัวที่หกอย่างเอ็นดู ลุงเมฆจ๋า หนูอยากมีชื่อและสีสวยๆ อย่างพี่ๆบ้างจังเลย ถ้าอย่างนั้นลุงจะทาสีฟ้าและตั้งชื่อหนูว่าสุกนะจ๊ะ เหมียวเหมียวลูกแมวเหมียวขอบคุณลุงเมฆอย่างดีใจ แม่ แมวเหมียวเดินทางถึงบ้านแล้ว ดอกอัญชันหน้าบ้านยิ้มต้อนรับ ดอกอัญชันจ๋า ลูกตัวที่เจ็ดของฉันไม่มีสีและชื่อเลย ถ้าอย่าง นั้นฉันจะช่วยทาสีม่วงและตั้งชื่อ ว่าเสาร์นะจ๊ะ เหมียวเหมียวแม่แมวเหมียวขอบคุณดอกอัญชันก่อนเดินเข้าบ้าน ลูกแมวเหมียวทุกตัวต่างก็มีชื่อและสีสวยๆ แตกต่างกันไปทั้ง7ตัว เลยแม่แมวเหมียวเรียกชื่อลูกอีกครั้งอย่างภูมิใจ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ จริงๆ อันนี้ต้องเป็นสีเหลืองนะคะ งั้นก็จบกันไปแล้ว เรามาคุยกันแป๊บนึงนะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นชื่อของอาทิตย์เราคือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสีก็เป็นของตัวอาทิตย์นะคะ ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ เราจะมาเจอกันคลิปหน้านะคะ หนูชื่อภัทรนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย